ท่านผู้ชมครับมื้อนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะที่บ่าวโบ้จะพาน้องสาวเด้ น้องนุ่นสาวลาว ไปขี่เรือเด้ไปขี่เรือ ล่องแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าตอนนี้บ่าวโบ้กับน้องนุ่นอยู่ที่ท่าเรือท่าช้างแล้วเด้น้องนุ่น
ท่าเรือท่าช้าง
ฮู้โตบ่ว่ามื้อนี้อ้ายสิพาไปขี่เรือ
บ่ฮู้โตเด้ ยังบ่จักหยังเลยอะ เอ้าอ้ายสิพามาขี่เรือเหรอ เฮ้ยตื่นเต้นน่ะแม่นบ่อ้าย
อันนี้ คือท่าเรือเด้เนี่ยนี่เห็นบ่เห็นเรือบ่นั่นเห็นเรือบ่
อ้าย เอออ้ายอยากขึ้นมาอยู่ชั้นสองอะ
โอ้ชั้นสองเลยบ่น้อง
เฮ้ย มันคือสีงามเนาะโอ้ย
ป๊าดนี่แหละคือ
สอนเขาได้ใช้เรือว่าโอ้โห มีแม่น้ำผมอยู่ในแม่น้ำยังมีไอ
แต่ว่า อันนี้แม่น้ำเจ้าพระยา
แม่น้ำเจ้าพระยาโอ้ ตื่นเต้นนะพี่ๆหนูจะขี่เรือครั้งแรก โอ้อายขี่ครั้งแรก ของหนูเลยนะบ่เคยมา โอ้
มื้อนี้อาจจะพาน้องไปนั่งเรือแล้วก็ขี่เรือไปจนฮอดเอเชียทีคเลยเด้
โอ
พาน้อง้ไปเบิ่งบรรยากาศของริมน้ำเจ้าพระยาฝั่งธนและฝั่งพระนค
โอ้ คือสิบรรยากาศดีแฮงเนาะอ้ายเนาะ
ร
แบบบรรยากาศดีดีแบบ ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยขี่เรือแม่เจ้าพระยา
เดี๋ยวอาจจะถามน้องนะ ถ้าน้องได้นั่งเรือแล้วถ้าน้องได้เห็นภาพบรรยากาศแล้วน้องสิจินตนาการเบิ่ง เห็นอิหยังน้องลองเล่าเบิ่ง
จินตนาการเห็นแม่น้ำ เห็นบรรยากาศ ในการขี่เรือแล้วก็เห็น วิวสวยๆงามๆแบบรอบๆแถวเนี้ย
เคยเห็นจากคลิปไหมเนี่ย
เคยเห็นจากคลิปเจ้าไปถ่ายกับเอยเกสร แม่นเคยเห็น ตอนนั้นแหละแล้วก็แบบอยากมาแฮงๆเฮ้ยกลางคืนอ่ะเห็นมีไฟแสงสีนำเด้ นั่นแหละแบบหนูตื่นเต้นให้แบบโอ้ยอยากเห็นประมาณเนี้ย
เคยคิดเคยฝันว่าตัวเองสิได้มา
บ่เคยคิดแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะอ้ายเราบ่เคยคิดว่าเราสิได้มา บ่เคยเห็นฮอดแม่น้ำซ้ำ บ่เคยเห็นแม่น้ำเจ้าพระยา
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
เอาพร้อมไปกันเลย
เย้ไปเลยเด้อพี่ ใช่อ้ายเรือได
นี่
โอ้ เฮ้ยเราสินั่งได้นั่งเรือตรงนี้บ่
แม่นั่งเรือนี่นะฟังพี่น้องฟังนี่
ตื่นเต้นนะ เฮ้ย
นู่นนู่นน้องเรือนี่ มาแล้วพุ่นมาแล้วพุ่น
เออมีหัว โห
เห็นบ่เรือมาแล้วมาแล้ว
เรือเท่าสิขี่เหรอเนาะ
แม่นลำใหญ่บ่
โห ลำใหญ่ฮะเฮงบ่ได้เคยขี่เรือแบบนี้เลยอ่ะ
มื้อนี้น้องสิได้ขี่ไปนั่งท่าอยู่พุ่นน้องไป
ว้ายพี่ๆแบบหนูจะขี่เรือครั้งแรก อีกแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ເທົ່າຊິໄປຂີ່ຊັ້ນໃດອ້າຍ? ເທົ່າ
ຊັ້น 2
ຊັ້ນ 2 ໂຫ ເທົ່າທີ່ຂີ່ຊັ້ນ 2 ເລີຍເຫລອ? ນີ້ຄື <laughs> ສວຍຈັງ. ເຮລໂລ.
ໃຫ້ເຮືອຈອດກັນເດີ ເຮົາຍ່າງຂຶ້ນໄປຊັ້ນ 2 ເລີຍເດີ.
ໂດຍ. ໂອ້ ແບບດີໃຈແຮງ ຈະໄດ້ລ່ອງເຮືອໃນແມ່ນ້ຳອີກຄັ້ງ.
ระวังด้วย ระวังสะดุด ระวังสะดุด
ໂອ້ ບັນຍາກາດດີແຮງໆ. ບັນຍາກາດດີແຮງເອີຍ. ອໍ ພະອາທິດ ເຫັນພະອາທິດດ້ວຍ ແບບໃສແຮງໆ.
ນີ້ພະລາຊະວັງນີ້.
ໃສ ໃສ ວ້າຍ ຄືສະຫວັນເລີຍເນາະອ້າຍເນາະ. ເໝືອນເຮົາຢູ່ ເໝືອນເຮົາແບບລ່ອງລອຍງ່ອນເມກອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ນະ ແບບອາກາດດີດີ.
วัดอรุณ Star Dawn Alight Pier 4, The Temple of Dawn.
ໂອ້
ນ້ອງເຫັນບໍ່ວັດນະ ພະລາຊະວັງນະ?
ເຫັນ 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 ແບບ ໂອ້ໂຫ ແບບງາມແຮງອ້າຍ ແບບເຮົາໄດ້ລ່ອງເຮືອ ໂອ້ຍ ບັນຍາກາດດີ ຕື່ນເຕັ້ນ. ໂຫ ອ້າຍເບິ່ງແດ່ຫາ ງາມແຮງເນາະ ແບບສວຍງາມແຮງອ້າຍ ຂະໜາດກາງເວັນກາງຄືນຊິສ່ຳໃດເນາະ.
ກາງຄືນຈະປະກາຍດັ່ງທອງເລີຍນ້ອງ.
ປ້າດ ປານນັ້ນພຸ້ນບໍ?
ແມ່ນ.
ລອງເບິ່ງກາງຄືນ ລອງເບິ່ງກາງຄືນ. ໂອ້
ฝั่งนี้ก็จะเป็นวัดโพ
ອໍ ຕື່ນເຕັ້ນແຮງ.
ເບິ່ງຂ້າງໜ້ານ້ອງ ເບິ່ງຂ້າງໜ້າ ເຫັນຫຍັງບໍ່ພຸ້ນນະ?
ປ້າດ ເກດຕາຕຶກ ແລ້ວກໍ ເອີຍ ອັນນັ້ນຄືວັດຫຍັງ? ວັດຫຍັງ?
อรุณราชวราราม
ວ້າວ ວັດອະລຸນ ໜູຢາກມາມາກເລີຍນະ ວັດອະລຸນນະ ຢາກໃສ່ຊຸດໄທໃນວັດອະລຸນ. ງາມ ແຕ່ຢາກເຂົ້າໄປຂ້າງໃນເນາະ. ໂຫ ໂອ້ <laughs> ປາດ ວັດອະລຸນສວຍແຮງ.
นี่มีเรือสวนมาด้วยนะ
ໂອ້ໂຫ ອໍ ອ້າຍ ເຮີ້ຍ
นี่แหละคือสิ่งที่คนทั่วโลกอยากจะมา นุ่นมีความโชคดีมาก ຮູ້ບໍ່ນ້ອງ?
ເຮີ້ຍ ດູ ຈິງເຫລອອ້າຍ?
ແມ່ນ.
ໜູດີໃຈແຮງໆ ແບບຕື່ນ
ແລ້ວ.
ພໍ່ກັບແມ່ ຖ້າໄດ້ເຫັນຄລິບນີ້ ໜູມາເຫັນ ໄດ້ເຫັນວັດອະລຸນ ແລ້ວກໍວັດພະແກ້ວແລ້ວເດີ ກໍຄືງາມແຮງ ຄືແບບບໍ່ຄິດບໍ່ຝັນວ່າຕົວເອງຊິມາຢືນຢູ່ຈຸດນີ້ຫັ້ນນະ ແບບ ໂອ້ໂຫ ໂອ້ ສວຍແຮງວັດອະລຸນ. ອໍ ໂຫ ສວຍມາກ. ໂຫ ທຸກຄົນພາກັນຖ່າຍຮູບເບິດເລີຍອ້າຍ ເບິ່ງ ມັນມີຄວາມພິເສດສ່ຳໃດ ມີຄວາມພິເສດສ່ຳໃດ ທຸກຄົນພາກັນຖ່າຍຮູບເບິດເລີຍອະ.
หันหน้ามาหน่อย น้องมุมนี่งามบ่นี่
งามแฮงหูเอ้ยอ้าย งาม เนาะวัดอรุณน่ะนะงามแฮง ฮะ อ๋อ
เวลาชี้ทำอย่างนี้นะ
อ๋อ วัดอรุณน่ะงามแฮงแบบมึง โหแบบเห็นพระอาทิตย์พร้อมแบบอายวิวแบบอลังการมากเลยอะ
เชิญชวนพี่น้องมาเที่ยวแหน่บ้านเฮา
สบายดีเด้อถ้าไผเห็นคลิปนี้ถ้าคนลาวหรือว่าคน ใดก็ตามที่แบบยังบ่เคยมาเนาะอ้ายเนาะยังบ่เคยมามาได้เด้อแบบวิวงามแฮงแบบเกินล้านเกินคำบรรยายอะจริง
น้องได้เห็นแล้ว
น้องได้เห็นแล้วเด้อ
น้องได้มาแล้ว
น้องเคยแต่น้องยังบ่เคยเข้าวัดอรุณเด้อแต่ว่าวิวแบบอยากให้มาล่องเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็มาเที่ยวนี่แบบคนมาเที่ยวหลายหลายแฮงแบบ คือว่า ยอดวิวเขาเกิดเป็นล้านไหมแบบให้ล้านเลย บรรยากาศก็ดีดี
เบิ่งนักท่องเที่ยวเนาะ
เนาะอ๋อนักท่องเที่ยวหลายแฮงอ้าย มื้อนี้คือนักท่องเที่ยวหลายแท้
เพิ่นอยากมาเห็นสัมผัสครั้งแรกในชีวิตครั้งหนึ่งเด้
เออครั้งแรกในชีวิตเนาะ
แม่
ต้องเคยต้องมาหั้นนะ โอ
เบิ่งที่แบบงาม้บ่
นักท่องเที่ยวหลายแฮง
มีเสน่ห์แล้วก็มีพลัง
ครั้งแรกในชีวิตต้องมา
เบิ่งนักท่องเที่ยว
แม่นทุกคนครั้งแรกในชีวิตถ้าไผบ่เคยมาคือบ่ได้มาประเทศไทย อุ๊ยอ้าย
ฮะ
คิดเห็นหนังอิหยังไหมหนังละครนั้น
หนังในละครเรื่องย้อนยุคแม่นบ่
พรหมลิขิต พรหมลิขิต
อ๋ออเจ้า
อ๋อเจ้าใช่เขามานั่งเรือนี้ใช่ไหม
วัดนี่แหละ
วัดนี้บ่
ท่าเรือต่อ
แบบนั่งเรือแม่เจ้าพระยาอย่างประมาณเนี้ย
N7
บ่แม่นเนาะ
ผู้โดยสารที่ต้องการไป
นี่น้องเบิ่งฝั่งนี้
วัดโพธิ์ ปากคลองตลาด
โอ
ท่าเรือ และรถ้ไฟฟ้า MRT
คนหลายแฮงแบบ
สถานี
เห็นตึกอีหยังสูงสูงแบบ
ท่าเรือนี้
เห็นวัดบ่
งามแฮง
Next
เห็นคนก็หลายแฮงเนาะให้แบบ
N7
เฮ้
Alight Pier 4 วัดโพธิ์
ย อีหยังมาสิอลังการขนาดนี้เนาะ
Temple of the Flying Buddha 卧佛寺
คนหลายแฮง
ราชินี
แล้วก็แบบยืนบังหนูแบบดูวิวโหหนูได้ดูแบบ
ที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ
สวยมากทุกคนแบบอยากมาที่นี่มากๆเลยดู
ราชินี ราชินี
โห พระอาทิตย์แบบอ่อนซ้อนแฮงหน่อยเนาะพระอาทิตย์
น้องนุ่นด้านหน้าก็จะเป็นสะพานพุทธเด้กับสะพานพระปกเกล้า
เอ้า มันสิบ่ต่ำไปหรือวาย
โอ้ยบ่ต่ำเด้น้อง
บ่
มีคนนำเด้มีคนด้านบนนำเด้
อุ้ย จริงเหรอ โห
เห็นสะพานบ่
เห็นสะพานที่เป็นสีเขียวแม่นบ่
แม่น
โหเฮ้ยเท่าสิ เขาจะไปจังไดเขาสิข้ามไปได้ไหมหรือว่าสิรอดไป
รอดไป
เอ้ารอดไปเหรอ อ๋อ อุ้ย ไอ้สิรอดแล้วสิรอดแล้ว
เอาตำบ่ เอาลบลบลบ
เอ้ยเอ้ยบ่ต่ำอุ้ยแบบ เฮ้ยเหมือนข้ามฝั่งนู้นมาสู่ฝั่งนี้แบบ โอ้
ลบแน่ลบแน่ ลบแน่ โอ้โหลบ
<laughs> คือมันสิถึงไง บ่ถึงซ้ำ โอ้ เฮ้ย เขาความมาแบบอยู่ในนั้นคือบ่ได้ยินเสียงนำปานใดเนาะบัดเขาออกมาแล้วได้ยินเสียงอีหยังสักอย่างเหมือนอยู่ในอีหยังสักอย่างเนี่ย งามหน่อยเนาะ โอ้ ดีใจหลายเลยมาเห็น
มองเห็นสะพานบ่
อ๋อ เห็น
เห็นพระอาทิตย์พร้อมเด้
อ๋อ เฮ้ยอาย
มีรถแล่นข้ามพร้อมเด้
เนาะ เออแบบอีหยังคือแบบอ่อนช้อนแฮงไงแบบบรรยายบ่ถึกอะเห็นพระอาทิตย์พร้อมหยังประมาณเนี้ยนะแบบโอ้โฮ
เป็นวิวที่สุดยอดเลยเนาะ
ใช่เป็นวิวที่สุดยอดเลย
ครับสำบายดี ครับอันนี้น้องนุ่นเด้อ
เออสบายดีขอบใจเด้อ
ให้พูดความรู้สึกหน่อยนี่ความเจริญนี่ความเจริญ
โอ้โฮความเจริญของประเทศไทย ตึกสูงมากแบบมีแก่แต่ตึกเนาะแบบว่า อย่างแบบคือว่าหลายแฮงแบบอายแบบเจริญแฮงอะเบิ่ง โอ้โฮเราได้นั่งเรือล่องแม่น้ำเจ้าพระยาแบบได้เห็นตึกอิหยังชมวิวแบบบรรยากาศก็ดีดีสบายใจแรงเด้อ
ไอคอนสยาม ผู้โดยสารที่ต้องการไป
โอ้โฮ
ศูนย์การค้าไอคอนสยาม
บรรยากาศดีเนาะ
ได้ที่ท่าเรือนี้ Next Pier.
น้องนุ่นน้องนุ่นเป็นยังไงน้องนุ่นได้มาเห็นแล้ว น้องนุ่นคิดว่าน้องนุ่น
บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เห็น
น้องนุ่นว่าคิดว่าน้องนุ่นโชคดีบ่
โชคดีหลายแบบรู้สึกว่าโชคดีได้มาอยู่จุดนี้อะแบบได้เห็นวิวบรรยากาศแบบ สบายใจแรงๆได้ชมวิวหยังแบบเนี้ย
มุมนี้เห็นตึกรูปทรงแปลกตางามมาก
แม่น รูปทรงบ่คือกันเดะล่ะ ได้เห็นหลายๆรูปทรง งามงาม
น้องนุ่นทำไมไปไหน
โอ้มีไฟแสงสีโอ้ <laughs> หัวน้ำเขาเอ้ยเรือนะแบบเขาเต้นเฮงไง
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เขาคือเต้น โอ้ห้างอย่างใหญ่ห้างอย่างคือใหญ่แท้คืองามแท้แบบ
อันนี้
อลังการเฮงอ่ะแบบบ่เคยเห็นมาก่อนแบบคือแบบ หากเคยเห็นกับตา ห้างยังไง
เคยเห็นในคลิปอ้ายอยู่บ่
เคยเคยเคย
ในคลิปงามบ่
งามเฮงเฮงวิวกลางคืนนะ
แต่มาเบิ่งด้วยตาตัวเอง
งามกว่าพันเท่าร้อยเท่าร้อยเท่าพันเท่าอีก โหอยากให้พี่ๆมาได้เบิ่งได้เนาะว่าแบบ มันงามเลยนะ
ไอคอนสยาม ไอคอนสยาม
งามกว่าพันเท่าร้อยเท่าอีก
สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ
โห
Icon Siam
ว้า วอาย
Icon Siam For passengers alighting here, please stand by at the exit.
มีไฟแสงสีนะ
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ
โห
Please mind the gap between the boat and the pier.
อ้ายเจ้าเบิ่งนี่คืองามแท้เบิ่ง อ๋อแบบ ไฟแสงสีอย่างแบบโห มาเห็นกับตาตัวเองเลยแบบงามกว่าพันเท่าร้อยเท่าอีกจะเห็นในคลิปไอโบงไอ้ตอนนั้นค่ะก็งามยังว่างามเดี๋ยวเราไปเห็นกับตาเลยแฮงงามแบบ
โอ้โห
งามแบบอ่อนซ้อนบ่ได้เขาสิว่าแบบพันเท่าร้อยเท่านะพี่
สุดยอดเลยวะเนาะ
สุดยอดเลยแบบ เอาไปได้ล้านไลค์
โอ้โห
โอ้ เป็นห้างที่ใหญ่แล้วก็งามแฮงเนาะ ป๊อสูงแฮงไอ้ค่อยขึ้นไปอะจนแบบ
ฮะ
ลายตาแบบสูงแฮง
อันไหนสูง
เรื่องตึกนะ ตึกค่ะที่เป็นตึกอะ
ไปเบิ่งคนเนี่ยคนหลายหลาย
คนหลายเด้ โอ้
มีโอกาสพาพ่อแม่มาเที่ยวเด้อ
โดยอยากแบบจริงๆแบบในใจแบบอยากให้พ่อก็โอ๊ยเหมือนว่าเลยตื่นเต้นนะอายแบบอยากให้พ่อกับแม่ได้มานั่งเรือชมวิวบรรยากาศให้เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วเพิ่นคือสิมีความสุขแฮงเนาะแล้วเพิ่นก็สิแบบดีใจที่ได้มาเห็นวิวอันนี้อยากให้พ่อกับแม่มาเด้เนาะ
ลองเฮ็ดฝันให้ได้สักวันหนึ่ง
สักวันหนึ่ง โดยหนูคิดว่าสักวันหนึ่งหนูสิพาพ่อกับแม่มาล่องเรือที่แม่น้ำเจ้าพระยาเชื่อว่าพ่อแม่ต้องตื่นเต้นแน่นอนแบบเหมือนหนูครั้งแรกเลยแบบ มาแบบเป็นเนี้ยแบบตื่นเต้นแบบพ่อแม่ได้เปิดหูเปิดตาอย่างแบบเนี้ยนะ งามแฮง โอ้โฮสูงมาก คนก็ โอ้แบบบ่เคยคิดบ่เคยฝันเนาะว่าแบบเราสิได้มาเห็นอิหยังแบบนี้อะนะแบบว่า วิวสวยๆแบบเนี้ยต้องขอบคุณเมืองไทยเด้อที่เฮ็ดให้นุ่นแบบได้เปิดหูเปิดตาแบบ
สิ่งงาม
สิ่งได้สิ่งงามๆสิ่งที่บ่เคยเห็นนุ่นก็ได้เห็นประมาณเนี้ยแบบคือมันสวยแฮงแบบนุ่นบ่คิดบ่ฝันว่าวันหนึ่งนุ่นสิได้มาเห็นหยังแบบนี้อะ งามแฮงแฮงแบบดีใจ ต้องขอบคุณเมืองไทยมากๆเลยที่มี วิวให้สุให้ชมงามงาม
ทางไป
บรรยากาศก็ดีพอ
รถไฟฟ้า BTS สายสีลม
พันเท่าร้อยเท่าจากการดูคลิปได้มาสัมผัสโดยตัวเองอะ
สถานีสะพานตาก ได้ที่ท่าเรือ Next Pier
ถ้าแบบ คนใดแบบที่แบบมีอย่าง
สาทร
แบบ
Central Pier
บ่สบายใจเหนื่อยล้าจากการทำงานอย่างประมาณเนี้ย
Alight Pier BTS SkyTrain
ได้มาชมวิวบรรยากาศดีๆแบบเนี้ย
สะพานตากสิน Station
ผ่อนคลายไปเลยจ้าลืมไปเลยเรื่องเครียดอะ โห
เห็นตึกบ่
ฮะ เออตึกงามตึกมีหลายรูปแบบเลยล่ะ
ติด ริมน้ำเจ้าพระยาเลยเด้
โอ้ แบบ เนาะแบบร้านอาหารก็อยู่ติดเจ้าพระยาแบบมานั่งกินข้าวกินน้ำแบบชิลๆเฮงเนาะแบบคือแบบสบายใจมากินแล้วแบบมีความสุขอะนะ อยู่ไส
ตึกสูงใหญ่ริมน้ำเห็นบ่
อ๋อ เห็นอายเห็นมันสิบ่ถล่มบ่อาย
อืมบ่ถล่มเด้น้อง
เอ้าเฮางงมากเลยอายแบบน้ำมันอยู่ข้างล่างใช่ไหมเราเขาไปสร้างตึกอยู่ริมน้ำแบบนี้ค่ะเฮาย้านมันถล่มเด้
หนูเบิ่งอะมีรถไฟแล่นข้ามน้ำนำเห็นบ่
เห็นโอ้
เห็นบ่รถไฟแล่นข้ามน้ำ
เห็นคือแบบ รถไฟก็แล่นข้ามน้ำ แล่นข้ามน้ำได้
เออ
<laughs>
รถไฟแล่นไปท้องถนนพร้อมเด้
โอ
รถ้ไฟฟ้า
เขาสร้างถนน
สาทร
เห็นบ่เห็นบ่
สาทร
เห็น
สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือ
เห็นบ่
เห็นเขาสร้างถนนนั้น
นี้กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ
รถไฟแล่นข้าม
สาทร
น้ำแม่น้ำข้ามแม่น้ำ
สาทร For passengers alighting here,
เจ้าพระยา แม่น
please stand by at the exit.
โอ้
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
นู่นๆรถไฟนู่น
รถไฟ รถไฟ โอ้ เนาะอายตึกนี่มันสิบ่ถล่มบ่เนาะ
ไสน้องไสน้องคือสิคิดว่ามันถล่ม
คิดเด้ล่ะมันอยู่น้ำไกลแม่น้ำแหม
โอ้เพิ่นก็มีการฝังเสาเข็มลึกเลย
เนาะ
เฮ็ดโครงสร้างที่แน่นหนาเพิ่นออกแบบมาอย่างดีมีการทดสอบมีการทดลองอย่างดีเด้น้อง
อ๋อ อ๋อ
บ่มีถล่มแน่นอน นี่มาเงิดนี่รถไฟแล่นข้ามถนนนี่เห็นบ่
ป๊า รถไฟแล่นข้ามถนน
คือเขาจะจอดเพื่อรอระยะนะระยะของรถไฟที่จะวิ่งเพราะจุดเนี้ยมันจะเป็นรถไฟที่มีรางเดียววิ่งสลับกันนี่สถานีตากสิน
โอ้ เราก็เคยเห็นเด้อนี่ ป๊าอายเราบ่เคย เห็นหยังแบบเนี้ย งามแฮง ป๊าดรถไฟบ่อ้ายค่ะ
แล่นสวนกัน
โอ้โห เฮ้ย
ท่าเรือต่อไป เอเชียทีค
โอ้โห
ผู้โดยสารที่ต้องการไป
รถไฟ
เอเชียทีค The Riverfront
ฮะ
แม่นหยัง
ไหน
หั้นเด้ที่ปิ้นเป็นวงมนค่ะ
อันนั้นคือชิงช้าสวรรค์เด้ชิงช้าเด้
โอ
ชิงช้าติดแอร์เคยเห็นบ่
้ บ่เคยเห็นนะเฮาหาก็เคยเห็นไหม
ชิงช้าติดแอร์
เอาอ้ายคือไปขี่ได้บ่คือไปนั่งได้
ได้
บ่เคยขึ้นบ่เคยขึ้นจักเทื่อ
ชิงช้าสวรรค์ ชิงช้าที่ติดแอร์
เกิดมาบ่เคยขึ้นจักเทื่อเด้อสิบอกให้โอ้หาก็เคยเห็นกับตาหาก็เคยเห็นแต่ยังบ่เคยขึ้นน่ะ อ๋อ คักแม่อ้ายมันคือสิวินหัวเนาะวินหัวไหม
ฮะ
บ่วินหัวดอกมันซ่า
วิวนี่น้องวิวนี่เห็นสะพานกรุงเทพ
โอ้ ตึกอ้าย ตึกขนาดมันคือมีจอมีหยังแม่นนะเขาเฮ็ดหลังคางามแฮง เออแบบงามแฮงเนาะ
นี่มุมนี่
โอ้ โอ
เห็นบ่เห็น้บ่
เห็นเห็น โอ๊ยชิงช้าสวรรค์เด้อนี่ โอ้ ชิงช้าสวรรค์เด้อแบบ คือหาก็เคยเห็นครั้งแรกในชีวิตเด้อจ้าแบบงามแฮงแบบบ่เคยเห็นนะ แล้วก็มาเห็นเป็นครั้งแรกในชีวิตแบบตื่นเต้นแฮง ได้เห็น
รู้สึกแน่
ความรู้สึกก็คือแบบตื่นเต้นจ้าตอนนี้ก็แบบตื่นเต้นแฮงแบบบ่เคยเห็นอิหยังแบบประมาณเนี้ยบ่เคยเห็นแบบ สิ่งงามๆแบบต้องขอบคุณก่อนไทยต้องขอบคุณประเทศไทยอีกครั้งเด้อจ้าที่เฮ็ดให้นุ่นได้มาเห็นวิวงามๆแบบ
Asiatique
ชิงช้า
Asiatique สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ
ไปได้นู่นไปได้นู่นวงมนเนี่ย
ฮะ
Asiatique
โอ้โฮอ้าย
Asiatique.
อ๋
For passengers alighting here,
อ ไฟแสงสี
please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ
งามบ่อลังการบ่
อลังการแรง
ขอบพระคุณที่เลือกใช้บริการ
หอมกับข้าว เลยเนาะ
Please mind the gap between the boat
<laughs>
หอมอาหาร
and the pier.
หอมอาหาร <chuckles>
Thank you for choosing our service.
ฟังนี่นู่นฟังนี่ ฟังนี่นู่น
ใช่
นี่แหละคือท่าเรือเอเชียทิก
โอ้โฮ อ้ายเรือคือใหญ่แท้
สุดยอดบ่
สุดยอด
สุดยอดความอลังการ
สุดยอดจ้า เรือใหญ่เนาะ
ฮะ
เรือใหญ่แรงเนาะ
ไงวะ
ใหญ่ แบบ
น้องนุ่นตอนนี้เฮามาฮอดแล้วเด้เอเชียทิกน้องงามบ่
งามหลายเด้อจ้าเกิดลานคำบรรยายแฮงทุกคนแบบคือแบบดีใจแฮงแฮงที่ได้มาเห็นอิหยังแบบนี้อะนะ
ฝากพ่อแม่พี่น้องทางบ้านเฮาแหน่ได้เห็นแล้วเด้อ
พี่น้องทางบ้านค่ะบอกน้องได้เห็นแล้วเด้อพี่ๆแบบนั่งเรืออยู่ในริมแม่น้ำเจ้าพระยาแบบชมวิวบรรยากาศดีดีแบบ ปลื้มใจแฮงที่ได้มาเห็น
อ้ายก็ดีใจเด้ที่ได้พาน้องนุ่นได้มาเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอีกครั้งหนึ่งในชีวิตของบ่าวโบ้เนาะเชิญเด้อท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะมา รับชมนะฮะก็มาได้เนาะพี่น้องบ้านเฮานะฮะบอกเลยว่าเกินคุ้มนะฮะถามมาเห็นโดยตาเปล่าบอกเลยว่าอลังการงามกว่าหลายต่อหลายเท่านะสำหรับคลิปนี้บ่าวโบ้จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องสำบายดีสวัสดีครับน้องนุ่นสบายดี
สำบายดีเด้อจ้าแม่น้ำเจ้าพระยากว้างใหญ่แฮงเด้อจ้าสบายละเด้อ
บ๊ายบาย
อ๋อ นี่กลับอีกฝั่งหนึ่งนะ